สวัสดีครับผมอาจารย์ คุณพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการครับสวัสดีอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หน้าดำกำเศร้านะเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นคลิปที่อยู่ทุ่งนาครับพี่น้องเอ้ย ชาวไร่ชาวสวนของของจริงเลยตั้งแต่กำอยู่ไทยมาชาวชัน
แม่น
พูนชาวชันเก็บให้ยังไง
ผักกระตูไทย ไปกะเพรา
โอ้ไปกับเขาวะนี่
เออ
โอ้ อยู่ข้างเถียงนาสาวอีสานเนี่ยพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างนาเถียงสาวอีสานอันนี้จะเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นาสาวอีสานอยู่เนี่ยครับเนี่ยนะนี่เถียงนาสาวอีสาน เป็นบ่สาวอีสานเนาะ
แม่น
แต่ปีนี้พอสาวอีสานทำอ้อย ใกล้ๆเถียงนานี่จะมีคลองน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ปีนี้เฮ็ดนา
ฮะ
ปีนี้เฮ็ดข้าว
เออเฮ็ดเข้าเฮ็ดเข้าไม่ได้ทำอ้อย ก็เจ้าบนทำอ้อยทำนี่กัน น่าพี่น้อง คลองน้ำอย่างใหญ่เลยนะครับ คุณน่ะ เหมือนลำน้ำประมาณเกือบลำน้ำชีมแล้วสาวสารเนาะ คุณน่ะพี่น้องเอ้ย น้ำไหลนะครับนี่นะน้ำไหลน้ำกว้างขนาดเลยพี่น้องเด้อ ทำเลดีอยู่นะสาวสารได้น้ำท่วมทุกปี ปีนี้เริ่มขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ มาฝึกบินโดรนพี่น้อง ที่มองเห็นในคลิปนะครับ ในในช่วงนี้บ่าวเหนือยังไม่ยังไม่กล้ารับงาน แต่มีคนมาติดต่องานหลายหลายพี่น้องเอ้ย หว่านปุ๋ยหว่านฮอร์โมนอ้อย แล้วก็หว่านยาฆ่าหญ้าพี่น้องเอ้ย
พ่นยาฆ่าหญ้า
เออพ่นยาฆ่าหญ้า นี่แหละครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้ว รถที่บ่าวเหนือ รถน้องท้องแกเงินแกท้องครับพี่น้องเอ้ย
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเงินก็หมดไปด้วย
เออแต่เงินก็หมดไปเลยแต่มานี่ยังไม่ได้
พอได้มีรายได้
ยังไม่มีรายได้เลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีรายได้เลยมีแต่รายออก
สู้กันไป
อืม มีมีรายได้พี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือก็มา เนี่ยครับ มาประกอบรถ อันนี้ก็โดรนของบ่าวเหนือครับบางบางคนว่าพี่มันว่า พี่พี่ยังไม่เคยเห็นเลยเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย เวลากลางปีก็มาก็
ลืมลืมไทยให้พี่เพิ่นเบิ่งว่าหั่น
เออลืมทายพี่น้อง แบกปุ๋ยได้ยี่สิบห้ากิโล เนี่ยครับได้ยี่สิบห้าแล้วทีนี้ก็ยี่สิบก็พอพี่น้องเอ้ย
ว่าได้ถึงปุ๋ยเม็ด
หว่านได้ทั้งปุ๋ยเม็ดแล้วก็หว่านได้ทั้งข้าวเป็นเม็ดแล้วก็หว่านก็พ่นฮอร์โมนได้ยี่สิบลิตร บ่าวเหนือก็มาจ้างพี่น้องคนบ้านด้วยกันนะครับเฮ็ดแท่นวางอีก เผื่อจะได้เก็บของ เวลาบ่าวเหนือจะเอาโดรนลงมาบ่าวเหนือก็ดึงตัวนี้สไลด์ออกมาพี่น้องเอ้ยมันเอามาลงข้างล่าง เพราะมันหนักครับเฉพาะโดรนนี่ก็เกือบห้าสิบกิโลนะพี่น้องเอ้ย ตัวเครื่องข้างในกับเครื่องปั่นไฟ ถังนี้ก็ไว้ถังใส่ยาใส่น้ำอุ่นนะ
หอมดีดีจ้ะ
ฮะ
หอมหอม
เออมันเป็นของนี่เนาะ
อืม ตัว
โอ้หมดระเบิดสถานเอาหมดหมดเลย มันจนเกลี้ยงเลย
<laughs> ก็ไม่เก็บอีกก็ได้เดี๋ยวเอามานะทุกมื้อ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย ถังน้ำบ่าวเหนือก็เตรียมไว้สองถัง ถังน้ำถังหนึ่งถังยาถังหนึ่ง แล้วก็เครื่องปั่นไฟดัดแปลงเอาพี่น้องเอ้ยดัดแปลงเครื่องเนี่ยครับ เพราะว่ารถถ้าไปซื้อใหม่เอามาลุยเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันเอาไปตูนมันเลย
ได้รถ
จะได้รถพี่น้องเอ้ย บ่าวเหนือก็เอามาใช้เนี่ยครับ ช่วยไอ้พรช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือกับสาวอีสานน้ำด้วยพี่น้องเด้อ ก็คือมาอยู่ประเทศไทยก็ยังที่พี่น้องก็อยู่ประเทศไทยได้ได้ได้เห็นนะนะว่า รายได้มันไม่ค่อยมี แต่รายจ่ายมันเยอะ คือเขาทำยังไงให้ให้ครอบครัวเขาอยู่รอดพี่น้องเอ้ยก็ต้องดิ้นรน ถ้าเอาเงินที่เขาไปหามาแล้วเอามาเก็บไว้ในบัญชี มัน มันหมดครับพี่น้องเอ้ยแม่นว่าท่าน
แม่น
ขนาดหาแต่ละวันหาได้วันละห้าร้อย จ่ายก็ยังเยอะกว่าที่รายหาอีกพี่น้องเอ้ย เท่าบ่หานี่ก็คือยิ่งนักเลยครับแม่นว่าท่าน
แม่น
วันนี้บ่าวเหนือก็ มาฝึกบิน ฝึกบินก็มาเดียวว่าฝึกบินอย่างนะพี่น้องเอาน้ำก็ใส่แทน แทนยา แล้วก็ให้มันพ่นไปให้เขาลู่ให้เขาชิ้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เนี่ยครับมันก็มาเถียงนะสาวอีสานพี่ละ นี่อันนี้ก็เถียงนะสาวอีสาน พอสาวอีสานก็ลอกไว้มีต้นมะขาม นี่พี่น้องเอ้ย น้าสาวอีสานก็อยู่นี่แหละครับ นาน สาวอีสานน้านี่มีกี่ไร่เหรอ เก้าไร่แปดเก้าไร่เลยพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้บ้านอีกห้าไร่ อยู่หลังบ้านสาวอีสานนี่ห้าไร่ สู้ คนอยู่ประเทศไทยก็สู้นะครับ นี่ละบางคนว่าพี่เพิ่น
ก็ต้องสู้คือกันเบิดละ
เออ บางคนว่าพี่น้องเพิ่นก็ เดาหรือว่าโอ้ยพรให้บ่าวเหนือว่า ซื้อรถมา
เฮ็ดกิจการหยัง
เออทำกิจการอะไรที่พี่เพิ่นถามนะครับ บางคนเพิ่นก็เดาว่าทำหนึ่งก็ลงสีหนึ่งก็รับสีเข้าแม่นบ่
ยอดบัก
นี่อย่างนี้
ยอดหมากฝรั่ง
ยกพลังเป็นไปเจ้าจัน
บ่รู้คือกันพระอันจังหวัดอื่นเอิ้นหยัง ที่หน่วยมันถ้ามันดิบอยู่น่ะมันสิเขียว ถ้ามันเริ่มสุกเนี่ยมันสิเหลือง พอสุกแท้ๆมันสิสีส้ม
กินหน่วยมัน
แล้วรสเออ กินได้ทั้งในหน่วยมันสิคือกระทกโลกเนี่ย
อ๋อ
ส้มๆ ยอดยอดหมากฝรั่ง
แต่ทั้งบ้านสาวอีสานเพิ่นทำทำอ้อย
ทำอ้อยทำข้าว
ทำนา เออทำอ้อยทำข้าว
ข้าวเฮ็ดได้สองเที่ยเฮ็ดนาปัง
ทำนาปีหนึ่งได้สองครั้งนาปัง
อืม
นาปังนาปีเนาะ
ลืมห่อมักพริกเกลือมากินกับมะขามพุ่น เนาะเบิ่งพี่ๆน้องๆไทยอยู่เมืองนอกน่ะโอ๊ยแสงคักเด้ออยู่เมืองนอกน่ะ
โอ้เต็มต้นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย
กับอันพี่เพิ่นแนะนำมาว่าพี่คือบ่เอารถกระบะรุ่นแคปเดี่ยววีโก้ราคาถูกๆเยอะแยะว่าซั่น บ่าวเหนือสาวอีสานบ่อยากจะบอกจ้ะ เบิ่งรถบ่เป็นดอกจ้ะ
เบิ่งดูรถไม่เป็น
เออ เออ
คือเอาผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านเป็นหลาน
พาลุงให้ลุงพาไปซื้อ
ครับเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เพิ่นก็พาไปซื้อครับเพิ่นเป็นหลานพ่อสาวอีสานก็พาไปซื้อก็คันนี้
อืม แต่อันคันนี้บ่แม่น Common Rail เด้จ้ะบ่แม่น
อืม
เออ มันยังบ่ทันได้ถึง
สอง พันห้าเทอร์โบ
Common Rail เออ
ก็เพิ่นก็ว่านี่แหละครับดี
ธรรมดาอยู่ อืม
คนมาเบิ่งกันหมดบ้านนะพี่น้องเอ้ย มาดูทั้งโดรนมาดูทั้งว่ามันก็แปลกหูแปลกตาพูดง่ายๆบ่มีใครกล้าซื้อ บ่าวเหนือก็ซื้อที่มันแปลกแปลกจากหมู่นะพี่น้องเอ้ย
มันต้องฝึกบินพร้อมเด้
เออรถเกี่ยวข้าวในหมู่บ้านนี่ก็มีตั้ง
สาม สามคันสี่คันแล้ว
สามคันสี่คัน รถไถยูโรก็มีตั้งเยอะแยะพี่น้องเอ้ย
มีเยอะ บางสาย
ร้านค้าร้านอาหารก็หน้าเหมือนกับพี่น้องสาวอีสานเนี่ยครับลูกพี่ลูกน้องก็ขายอยู่ข้างบ้านนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ร้านค้า มีเต็มหมดเลย
ขายของชำน่ะเต็มหมดเลย
มันก็จะมีอีกอย่างหนึงก็มีแค่รถสิบล้อรถพ่วง ก็ มันทางไหนพี่น้อง มัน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 เหมือนจะเป็นสไตล์ของบ่าวเหนือนะพี่น้องเอ้ย
ก็บ่แม่นดอก อันนั้นก็พูดถึงอาจจะเป็นวันข้างหน้าก็อาจจะซื้ออยู่
เอออาจจะเป็นว่าข้างหน้าอาจจะซื้ออยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
แต่พอดีบ่าวเหนือสาวอีสานมาศึกษาว่า เนี่ยจะโดนพ่นยาน่ะ มันบ่ทันได้มี
เออมันน่าจะลุ่งในช่วงนี้อะนะบ่าวเหนือก็เลยโอ้
เออ ลองเบิ่ง
ครับ มันจะมีอยู่ที่ รถสิบล้อรถพ่วงนะครับกับอันนี้ละที่บ่าวเหนือตัดสินใจก็เลยเอานี่ดีกว่าเพราะอันนี้นี่
อืม
มันยังเออยังไม่ทันได้เยอะพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้เยอะ
ขณะบ่าวเหนือออกมาขณะบ่าวเหนือบินเปลี่ยนเพิ่นก็ยังมาติดต่อแล้วนะพี่น้องเอ้ย
มาติดต่อแล้ว แต่บ่าวเหนือบินบ่ทันได้เป็นจ้ะ
อืม ไร่ละหนึ่งร้อยที่บ่าวเหนือจะรับนะพี่น้องเอ้ยทั้งหวานทั้งอย่างนั้นแหละแต่
อืม หว่าน หว่านข้าวก็ได้ หว่านปุ๋ยเม็ดก็ได้ หว่านปุ๋ยฮอร์โมนน้ำก็ได้พ่นยาก็ได้จ้ะ
อืม แต่ที่บ่าวเหนือมาดัดแปลงนี่ก็ ทำยังไงให้ให้ให้ตัวเองได้สะดวกสบาย
เฮ็ดให้เจ้าของบ่ได้ อืม
แล้วก็ใส่ของได้เยอะๆ
อืม
แม่นบ่
แม่น
จริงๆบางคนเพิ่นก็ไม่ใส่หลังคาหรอก
อืม
แต่บ่าวเหนือก็เออ มันก็ใส่เพื่อความสะดวกสบายรักษาของเฮาพี่น้องเวลาฝนมันตกมันหยัง
เอออาจ จะได้อยู่ได้โดนโดน
เออของมันก็ได้อยู่กับเฮาโดนๆเฮาลงทุนไป เก้าพันหมื่นเขาก็ได้อยู่อีกนานอย่างซี่พี่น้องถ้ามันไม่มีหลังคาบางคนก็จะทักว่าเอ้าก็คือบางคันที่เห็นใน YouTube ไม่เห็นเขาใส่หลังคาอันนั้นก็มันก็มันก็แล้วแต่ความคิด
แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล
เออความชอบบุคคลพี่น้องเอ้ย
อืม แต่บ่าวเหนือสาวอีสาน
แล้วแต่ความคิดไผความคิดมัน
ความคิดบ่าวเหนือสาวอีสานน่ะคือว่า
รักษา
ถ้ามันฝุ่นลงฝุ่นหยังมันก็จะได้กันเครื่องกันหยังของเราในทันทีแล้วก็ผ้าใบก็จะได้รูดลงกันฝุ่นให้
อืม เออก็นี่ครับเหมือนบ่าวเหนือทำแทนนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
บางคนก็
กว่าเราจะหาเงินซื้อมาได้จ้ะ
เออก็เขาจะหาเงินมาซื้อมาได้พี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือก็อยู่พุ่นตั้งหลายปีเนาะนะครับเหมือนแท่นเนี่ย ที่จริงมันก็ไม่มี บ่าวเหนือก็ออกความคิดกับช่างกับพี่น้องนะครับ ช่างก็เป็นพี่น้องเป็นหลานพ่อสาวอีสานนี่แหละ ออกความคิดความอย่างว่าทำยังไงให้มันล็อกแบบนี้ ให้มันใส่ของได้เยอะๆพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าเขาไม่เชื่อมแบบนี้ ข้างล่างก็ไม่ว่างอย่างนี้เนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
คือถ้าเขาเอาต่ำลงก็เต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ยคือสายยาง พวกสายยางพวกเบ็ดรองเท้าบูทของบ่าวเหนือก็จะมีที่วางเงี้ย
แม่น
เพราะว่าหนึ่งเขามาทำเป็นนี่สอบมันก็ต้องได้ใช้
เราต้อง save ตัวเอง
กรรไกรต้องใส่อย่างเพราะว่าต้องถางต้นไม้การบินไว้เนี่ยนะครับ
อืม แม่น ต้องใส่ถุงมือ ใส่เกิบบูตเกิบหยังพกไปนำ
เออ รองเท้าบงรองเท้าบูทแบตเตอรี่
อืม
แล้วก็ถังคุถ้าเป็นภาษากลางก็เรียกว่า บัวรดน้ำนะครับต่อมา
บัวอืม
ก็บ่าวเหนือก็สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยเป็นอีกคลิปหนึ่ง
สู้กันไป
เออมาบอกเราพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าคนอยู่เกาหลีก็อยู่ต่างประเทศต่างแดนก็
อยู่ประเทศใดก็ช่าง สู้ไปก่อนจ้ะ พูดถึงถ้าเรามีโอกาสอยู่ก็สู้ไปก่อน ถ้ามีแรงสู้งานอยู่น่ะเนาะ
หมดก็ครบครบพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย บอกถูก ยังไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยนะครับเพราะ <laughs> ห้องแอร์ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปการกินการอะไรให้พี่น้องเขาดูเลยพี่น้องเอ้ยก็ที่นี่ก่อน
อืม
ดิ้นรนตัวเองก่อนรีบฝึกรีบเป็น
บ่ที่จริงก็ เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่บ่ทันได้สามารถถ่ายคลิปกินคลิปหยังได้ ก็คือพูดถึงว่าแม่สาวอีสานยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางปานใดจ้ะอือ
อืม
นั่นล่ะ เฮ็ดกับข้าวสาวอีสานก็ต้องเฮ็ดสองอย่างเดะจ้ะ เฮ็ดคนละอย่างเพราะว่าแม่สาวอีสานกินบ่ได้จ้ะ
จืดๆบ่กินผงชูรส
เพิ่นบ่ให้หมอเพิ่นแนะนำมาว่าบ่ให้กินของดิบกินหยังต้องลวกสุกเฮ็ดหยังทุกอย่างซี้จ้ะ
บ่กิน
เฮ็ดกับข้าวก็ต้องจืด ห้ามเค็ม ห้ามหยัง ห้ามใส่เครื่องปรุงเค็ม เผ็ดหยังซี้จ้ะ ต้องเฮ็ดกับข้าวสองอย่างก็ ก็ ก็สิยุ่งยากกันแหน่ซี้นะ
อืม
เตรียมข้าวเตรียมยาต้องมีทุกมื้ออะจ้ะ อืม
เห็นบ่พี่น้อง
หือ
ต้นผักกฐินเนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้าอยู่ประเทศเกาหลีนี่ เขาเรียกไง ปั่นเงินปั่นของมันนี่พี่น้องเนี่ยนะ แค่
แม่น
แค่สามสี่ยอดเป็นเงินไทยเอาเรียบร้อยกว่าบาทพี่น้องเนี่ยนะต้นกฐินนะนะ
เบิ่งอยู่นี่เด้อ
ผมมาอยู่บ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ละมันเป็นเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งที่
อืม
มันเป็นความสุขแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย
อาจจะบ่มีเงินถุงเงินถังแต่ก็มีความสุขอย่างหนึ่งอืม
อืม แม่น
ได้ ได้มาอยู่บ้านอยู่นี่นะ
อืม คืออย่างเถียงนะสาวอีสานนะพี่น้องเอ้ย
หือ
ถ้าแม่สาวอีสาน อยู่สุขสบายดีถ้าเราเป็นโรคนะบ่าวเหนือเออก็จะมาอยู่แต่นี่มาต้มปลามาอย่างนี้แต่พอดี
เราก็สิมาอยู่แต่นี่
เราบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเอ้ย
อืม
มีมีอย่างไรสาวอีสานน่ะ
เตา
มีเตาดังฟืนดังไฟมีกระติกมีอย่างอยู่ในหมดนะครับล็อกไว้นี่หมดเลย
มีเฮ็ดหยัง เป็นหม้อเป็นหยังก็อยู่ในนี้เบิดล่ะ
เราก็ทำฟืนทำไฟอยู่เนี่ยแต่
อืม
เหมือนกับคลิป YouTube คนคนคนทั่วไปเลยที่ว่า
อืม
ต้มปลาอยู่เถียงนาอย่างเนี้ย
อืม
ที่แรกบ่าวเหนืออยู่เกาหลีก็คิดอยู่ได้ว่าเออถ้ากลับไปบ้านพอมีอย่างเขาก็จะมาทำแบบนี้ แต่พอดีแม่สาวอีสานบ่ค่อยสำบายครับไปไหนก็ลำบากลำบากพี่น้องเอ้ยทิ้งอยู่คนเดียวก็บ่ได้กลัวเราล้มเราหยังเนาะ
อืม สมองแม่ก็บ่ทันได้ดีปานใดพร้อมจ้ะ
เออ ผ่าตัดสมอง
อืม ก็จะหลง ๆ ลืม ๆ นั่นล่ะ
ก็เลยเนี่ยครับก็เลยมาเถียงนากันมาเช่าก็มานำกันทั้งสี่คนนะครับ
อืม มานำกันทั้งสี่
อยู่ในครอบครัวมีอยู่สี่คน
เดี๋ยวนี้น่ะ
เออ
เพราะว่าน้องแม็กไปอยู่น้องแม็กไปฝึกงานจ้ะ
น้องแม็ก น้องแม็กที่บ่าวเหนือสาวๆมาเลี้ยงนะเดี๋ยวนี้ไปฝึกงานอีกสามเดือนก็จะจบ
อืม อืม
อืมก็บอกกล่าวพี่เขาไว้ ขอพี่เขาช่วยเป็นแรงใจ ช่วยกดไลค์และกดแชร์แล้วก็ติดตามบ่าวเหนือตลอดด้วยพี่น้องเด้อคือเขาให้กำลังใจนะสาวสารเนาะ
อืม
เป็นแบบนี้ตลอดนะพี่น้องเด้อ ปล่อยให้บ่าวเหนืออยู่ตัวสักพักหนึ่งก่อน บอกให้บ่าวเหนือแบบว่าปรับตัวอยู่ อยู่สักพักแบบปรับตัวเหมือน ท้องถิ่นนี่กับท้องถิ่นบ้านบ่าวเหนือก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับคนทางเหนือคนอีสานบ่าวเหนือมาอยู่นี่มันก็บ่เหมือนกันพร้อม แม่นบ่ มีแต่อาหารว่าง่ายคณะอาหารยังเหมือนกัน
แม่น
เขาก็ต้องปรับมาอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาอยู่กับพ่อพ่อตาแม่ยายเขาก็ต้องปรับนี่อีกพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ปล่อยบ่าวเหนือปรับให้บ่าวเหนืออยู่ตัวกัน เดี๋ยวนี้บ่าวเหนือก็พยายามเนี่ยครับมามาเมื่อยครับนี่ละมาเหนื่อยก็อย่างก็
บินโดรน
บินโดรนเนี่ยพี่น้องเอ้ยคือ
คือต้องเรียนน่ะจ้ะต้องศึกษา
คือพยายาม อืม
ต้องเรียน ต้องศึกษา พี่เพิ่นยังเขียนเลย มันก็ยากอยู่นะบ่าวเหนือ เพื่อนผมมีอยู่ลำหนึ่งว่าซั้น ต้องฝึกบินฝึกหยัง แม่นอยู่จ้ะ ถามว่าบินน่ะมันยากบ่ มันบ่ได้ยากจ้ะ
มันไม่ได้ยากมันบินกดไปมันก็ขึ้นไม่น้องเอ้ย
เออ แต่มันจะยากตรงที่สูตร
ตอนที่ สูดพ่นยาแล้วหว่านปุ๋ยนะพี่น้องเอ้ย
หว่านปุ๋ยเนี่ย สมมุติว่า เจ้าของนามีปุ๋ยให้ห้ากระสอบ มีนาเก้าไร่ เราจะคำนวณยังไง ปุ๋ยเพิ่นถึงจะทั่วถึงเนี่ยจ้ะ นี่มันคือ
มันเนี่ยมันอืม
คือปัญหาตรงนี้ที่เราต้องเรียน
มันต้องบินสูงบินต่ำบินความเร็วปล่อยปุ๋ยเท่าไหร่ปล่อยน้ำยาเท่าไหร่อีกพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันมันมายากอันนี้ล่ะ
อืม แม่น อืม อืม
แต่ว่าบินขึ้นบินลงบินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันได้อยู่พี่น้องเอ้ย มันมายากตอนนี้เขาคำนวณมันไม่ว่าทำอัตโนมัติมันจะบินไปเองบ่แม่นเด้เขาต้องเขาต้องคำนวณยาให้มันอีก
แม่น ต้องคำนวณ เราเฮ็ด ถ้าเราเฮ็ดให้ลูกค้าเพิ่นดี เฮ็ดให้เจ้าของนาเพิ่นดี เพิ่นก็สิติดต่อเราตลอดแม่นบ่ล่ะแต่ถ้าเราเฮ็ดให้ลูกค้าบ่ดี
อืม
เราก็สิได้รับจ้างครั้งเดียวเท่านั้นล่ะจ้ะ
แต่บ่าวเหนือก็คิดไว้ว่าถ้าบ่าวเหนือพอบินเป็นบ่าวเหนือก็จะบินให้ฟรีก่อน
อืม อืม
ซื้อน้ำมันมามาใส่เครื่องปั่นไฟให้บ่าวเหนือแค่นั้นบ่าวเหนือก็บอกให้
อืม
ให้พี่ๆให้คนในหมู่บ้านสาวอีสานได้รู้เลยว่า
อืม
ช่วงนี้ช่วงที่บ่าวเหนือฝึกบินบ่าวเหนือ ฝึกบินฟรี
อืม
แล้วก็บ่าวเหนือขอค่าน้ำมันสินะครับค่าน้ำมันพวกเครื่องปั่นไฟเนาะ
อืม แม่น
แค่นั้นละเพราะแบตเตอรี่มันมันมันไม่ได้ใช้ใช้น้ำมันใช้อะไร บ่าวเหนือจะใช้แต่เครื่องปั่นไฟอันนี้แหละครับเนี่ยนะ
อืม
เพราะว่าเครื่องปั่นไฟนี่บ่าวเหนือ กลางทุ่งนาเราไม่มีไฟเนาะสาวอีสานเนาะก็เลยต้องพกแบบนี้มาพี่น้องเอ้ย
แม่นต้องมีเครื่องปั่นไฟ เพราะว่าตัวโดรนน่ะจ้ะ ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ตลอดเหมือนกับแบตเตอรี่โทรศัพท์จ้ะ
บินขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนบินเดี๋ยวก็เปลี่ยนเลย
อืม บินได้เที่ยวหนึ่งก็เปลี่ยนแบต บินได้เที่ยวหนึ่งก็เปลี่ยนแบตเนี่ย
เที่ยวหนึ่งก็ประมาณไหลหนึ่งนะสาวอีสานเนาะ
บ่าวเหนือสาวอีสานก็ เดี๋ยวนี้ก็กำลังเริ่มต้นใหม่อยู่ ก็เลยยังบ่ทันได้ซื้อแบตเยอะ เดี๋ยวลองให้หาเงินหาทองได้จากโดรนนี่ก่อน
แม่นอยู่
ให้แม่ย่านางช่วยก่อน ก็จะซื้อแบตซื้อหยังมาสำรองไว้อีกเยอะๆจ้ะ
<laughs> ครับ
อืม
ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจมาเหนือสาวอีสานตลอดด้วยพี่น้องเด้อ
อืม บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานหรือผ่านเข้ามาเห็นจ้ะ
อืม แม่นอยู่
อืม
บางคนก็ท้อบางคนก็นี่
อืม
เขาก็ให้ให้กำลังใจ
แฟนคลับแฟนคลับพู้นเดะ
แม่นอยู่
พี่ๆน้องๆที่ติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานหลายๆคนน่ะจ้ะ ก็ติดตามสาวอีสานใน เฟซบุ๊ก แหน่ เพิ่นก็บางคนก็โพสต์ว่าท้อแท้กับชีวิตอิหยังซี้นะจ้ะ
อืมแม่น
ก็สู้กันไปจ้ะ มันก็มีปัญหากับทุกคนทุกครอบครัวเนาะ ก็ก็ต้องดิ้นรนกันไปจ้ะ
แม่น
ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะจ้ะ
แม่น
อืม
ไปจากลาไปก่อนนะครับ
นั่นล่ะ
ติดตามเออ
ดูแลสุขภาพกันทุกคน
ติดตามคลิปหน้านะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ